เคเรื่องต่อไปเลยนะ spreadsheet จบไปแล้วนะครับ อันนี้พอเรื่องที่2นะครับที่แนะนำมาหรือว่านิยมมันมากๆเลยนะเรื่องร้านกาแฟหรือว่าเรื่องชั้นลอยนะครับถามกันมาเยอะนะหรือว่าที่จอดรถแล้วก็เป็นชั้นลอยเป็นดาดฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องแรกเลยคือชั้นลอย 8-10 คน อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับเพราะคุณพี่ถามมาว่ามีที่ไว้แล้วขุดบ่อไว้ด้วย อยากไปทำชั้นลอยสูงๆไว้มองน้ำมองสวนตัวเองนะครับเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำอยู่จะทำชั้นลอยเนี่ย ไหลเข้าไปในน้ำนะครับคือกินพื้นที่อ่างน้ำนิดนึงบ่อเก็บน้ำนิดนึงนะครับตัวเนี้ยบ่อก็ค่อนข้างลึกนะเวลาไปทำเนี่ยก็ต้องทำฐานรากดีๆรัดให้มันเป็นป้องๆตั้งเสาขึ้นมาจากข้างล่างนะครับตัวนี้เป็นขนาด4x8 นะครับแต่แบ่งเสาไว้ที่4x4 ถ้ามาถามว่า 4x4 ใช้ได้ไหมใช้ได้ก็ใช้ครึ่งหนึ่งของมันนี่นะครับแต่ว่าเรื่องฐานรากอะไรเนี่ยต้องไปศึกษาตามหน้างานเองนะครับเอาให้ช่างดูเอาให้วิศวกรดูนะเรื่องบันไดนี่ไม่ต้องไปปรับใหม่นะครับถ้าจะเอาให้มันเล็กลงนะครับแต่ถ้ามันจะใหญ่ขึ้นมันก็ดูคร่าวๆได้นะว่ามันจะเบิ้ลไปเบิ้ลไปอีกนะครับโครงสร้างเราก็จินตนาการว่าเสามันจะประมาณนี้คานมันจะประมาณนี้ก็พอจะดูได้นะแต่ว่าเรื่องการก่อสร้างหรือว่าเรื่องการเสริมเหล็กอะไรเนี่ยต้องไปปรึกษาวิศวกรหรือว่าช่างผู้รับเหมาของเพื่อนๆกันอีกครั้งนะอันนี้ช่างโรจน์ก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะครับมันจะต้องมีน้ำหนักบรรทุกเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะครับการทำฐานรากมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมเพราะว่าฝั่งนี้มันอยู่ในน้ำฝั่งนี้มันอยู่บนบกนะพอมันอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยมันต้องตั้งตอหม้อขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาคานวิ่งเข้าไปหามันนะครับรัดมันไว้ไม่งั้นพอเสามันสูงมากๆชะลูดมากๆเนี่ยข้างบนมันจะสั่นเวลาเดินขึ้นไปมันจะสั่นมันจะโยกมันจะไม่น่าเดินไม่น่าอยู่นะครับมันจะไม่สบายตัวนะงั้นฐานรากเราเนี่ยตัวที่อยู่ในน้ำก็ต้องไปนั่งอยู่ที่ก้นบ่อก้นสระอย่างนี้นะครับอย่าไปต่อเข็มแล้วก็ลอยๆขึ้นมาแล้วมาแคปข้างบนนี้นะเดี๋ยวเสามันจะหักเอานั้นก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับท้ายคลิปก็จะมีราคาไว้ให้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับถามว่ายุคนี้ราคาเหล็กมันแพงขึ้นราคาของมันแพงขึ้นเพื่อนๆก็ไปดูตรงนี้นะครับจำนวนมันตรงเนี้ยช่องนี้นะ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมีแบบนี้หมดนะครับดูจำนวนตรงนี้นะครับแล้วก็เอาค่าของคูณเข้าไปเอาค่าแรงคูณเข้าไปค่าของบวกค่าแรงก่อนนะครับแล้วก็เอาไปคูณกับจำนวนนะมันก็ได้เป็นอันนี้ออกมาจดปริมาณเอาไว้นะครับแล้วก็ลองไปคิดแบบนี้ดูนะครับเอาค่าของบวกค่าแรงแล้วก็ไปคูณจำนวนนะเราก็จะได้ราคาคร่าวๆออกมาถ้าราคามันเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ช่างโรจน์คิดไว้ตั้งแต่สมัยนู้นที่ก่อนโควิดหรือว่าค่าของค่าเหล็กมันยังไม่ขึ้นนะครับเรื่องเดิมนะครับเรื่องร้านกาแฟชั้นลอยเหมือนกันนะอันนี้แต่เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะในนั้นก็จะบอกว่าเฮ้ยบ้านนอร์ดิกเนี่ยมันเป็นบ้านแถบสแกนดิเนเวียนะมันต้องยกหลังคาสูงๆชายคามันตื้นๆนะครับมันเหมาะกับบ้านเราไหมก็ไม่ผมก็ว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะบ้านเรามันฝนเยอะแถวนอร์ดิกเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะมีหิมะนะหิมะเยอะนะครับงั้นหลังคาก็ต้องชันๆสูงๆไอการที่หลังคาชันๆสูงๆเนี่ยพอหิมะมันถมมีความหนาสักนิดนึงเนี่ยนะครับมันจะไหลลงมาเองนะอย่างบ้านเราเนี่ยชอบแบบบางทีแบบถ้าแบนๆเตี้ยๆเนี่ยมันระบายน้ำก็โอเค แต่ว่าตอนที่มันจะรับลมเนี่ยลมแรงๆเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะมันแบนนะแต่พอมันยกสูงไปแล้วเนี่ยนะครับไอการรับลมเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องเลยนะเกิดว่าลมมันหอบจากข้างล่างเนี่ยหลังคาเราสูงขึ้นไปนึกถึงปีกเครื่องบินมันจะพาหลังคาเราปลิวไปด้วยนะครับงั้นบ้านนอร์ดิกนะครับเหมาะกับบ้านเขานะครับเหมาะกับบ้านเขาที่หลังคาสูงๆหลังคาชันๆพอหิมะพอมันถมหนาๆแล้วเนี่ยมันจะไหลลงมาเองนะครับแล้วก็ชายคาเขาจะตื้นๆแคบๆพอดีกับตัวบ้านการที่มันพอดีกับตัวบ้านเนี่ยเพราะว่าพอหิมะมันลงมามันไม่มาเกยอยู่ที่ชายคามาเกยอยู่ที่ชายคาพงบ้านเราไปอยู่บ้านเขาเนี่ยมันมาอยู่ที่ชายคาเนี่ยหิมะมันถมหนาๆเข้าชายคาพับเอาเลยนะมันก็เหมาะกับบ้านใครบ้านมันนะครับเวลาไปก่อสร้างก็ให้คำนึงตรงนี้ด้วยทำได้ไหมมันทำได้มันทำได้นะครับบ้านเราอาจจะมีชายคาโผล่มานิดนึงนะครับเพื่อเวลาฝนตกมาแล้วเนี่ยมันไม่ไหลมาที่ผนังกำแพงมันจะเป็นคราบเอานะครับเพราะว่าบ้านเราฝุ่นเยอะนะครับพอฝนชะมาทีแรกเนี่ยมันก็ชะฝุ่นลงมาด้วยมันก็ไหลมาตามกำแพงของตัวบ้านผนังตัวบ้านนะครับมันอาจจะทำให้เป็นคราบดำๆได้นะครับข้างในบ้านที่คุณพี่เขาถามมาเนี่ยก็ไปเอาตัวอย่างมาจากขอให้เครดิตเขาหน่อย The Y นี่นะครับแต่ช่างโรจน์เอามาดัดแปลงนิดนึงนะเนี่ยข้างในมันจะคล้ายอย่างนี้นะครับเป็นทรงตัว L โหวันนั้นไปช่างโรจน์ไป พูลวิลล่าเขาใช้ทรงตัว L แบบนี้เลยนะแล้วแถวเนี้ยนะครับเป็นสระว่ายน้ำโอ้สวยเลยแล้วใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะทรงตัว L เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟังก์ชันมันค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะพอเข้าไปห้องตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกแบบนี้แหละแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะนอนห้องนอนเปิดมาเจอสระว่ายน้ำนะครับเข้าไปตรงนี้นะก็เป็นห้องนอนเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบนี้เลยแล้วก็เป็นห้องนอนเนี่ยนอนนี้เลยนี่น้ำโอ้สวยฟังก์ชันใช้ได้ฟังก์ชันตัว L นะเนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะไปทำเป็นพูลวิลล่านะครับแต่อันนี้เป็นของ The Y เขานะช่างโรจน์ก็เลยงั้นคุณพี่ถามมาอยากได้ทรงนอร์ดิกขนาด 5x10 อะไรประมาณนี้ช่างโรจน์ก็เลยไปจัดทรงไว้ให้นะแต่ว่าไม่ได้เอาฟังก์ชันอะไรของที่ The Y เขาทำมานะครับเราก็ทำเพื่อการศึกษาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าโครงสร้างของคุณพี่เนี่ยทรงนอร์ดิกประมาณนี้นะครับมันจะเห็นอะไรเสาเป็นยังไงโครงหลังคาเป็นยังไงนะครับจัดทรงมาให้ดูนะครับก็จะเห็นไหมตรงเนี้ยก็มีชายคาโผล่มานิดนึงนะเพื่อเวลาน้ำมันไหลออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นจมูกบันไดเป็นจมูกของเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัวมันก็มีจมูกออกมานิดนึงใช่ไหมเวลาเราล้างจานแล้วน้ำมันจากการล้างจานเนี่ยมันไหลลงมาที่ครัวมันก็ไม่ลงที่บานซิงค์บานข้างล่างของใต้ซิงค์อะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นคราบมันก็จะมีหยดน้ำออกมาพอมันหยดลงมามันก็ลงที่พื้นเลยนะครับมันก็กรณีเดียวกันนะครับมันก็ไปทรงตัว L อย่างนี้ใส่หลังคาให้มันดูเป็นนอร์ดิกหน่อยก็เป็นพวก shingle roof นะครับหรือว่าเป็นกระเบื้องคอนกรีตอะไรอย่างนี้นะหรือเมทัลชีทลอนสเปนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับพื้นที่ใช้สอยตัวนี้โอเคเลยนะ100ตารางเมตรเวลาเข้ามุมเข้าทรงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างในถ้าไม่ทำฝ้าก็จะเห็นเหมือนอย่างนี้อารมณ์เหมือนโรงนา <laughs> ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ใส่ฝ้าไปก็ดูหรูเรียบเลยแน่ก็มีราคาไว้ให้ท้ายคลิปนะครับก็ราคาสมัยใหม่เป็นยังไงก็เอาจำนวนไปคูณนะครับเอาไปคิดได้นะครับเพราะเรามีจำนวนอยู่แล้วมีปริมาณอยู่แล้วนะครับแต่ค่าเหล็กค่าของค่าแรงเนี่ยมันแปรผันตามเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องร้านกาแฟชั้นลอยเหมือนกัน ก็เป็นบ้านตู้ลอยฟ้านะ ซีรีส์เนี้ยมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเลยนะลองไปหาย้อนดูนะครับก็ไปเจอรูปมาอย่างนี้ไปเอาไอเดียมาให้เพื่อนๆดูตอนนั้นนะครับตอนปีท้ายปี 63 ก็ให้โหวตกันว่าเฮ้ยอยากดูไหมทรงนี้นะถ้าอยากดูเดี๋ยวทำให้ดูนะครับนี่มันก็ได้เป็นแบบนี้เลย จัดมาขนาด 3x3 แล้วก็สูง 5 เมตรนะครับคือข้างล่าง2.50 เมตรข้างบน2.50 เมตรนะอยากให้ทรงมันแบบว่าเป็นกล่องตู้ๆแล้วก็ทำโครงให้มันขึ้นไปนะครับให้มันเป็นอะไรล่ะดูหลอกตาว่าข้างในเนี่ยมันมีหลังคาอยู่นะไม่ให้มันเห็นนะครับตรงที่นั่งเล่นเราก็ใส่เป็นระแนงเอาไว้นะครับ ข้างล่าง18ตารางเมตรก็คือมันมีครึ่งหนึ่งหรือว่าจะใส่เต็มก็ได้ใส่เต็มก็เบิ้ลมาอีกนะครับก็เป็น36ใช่ไหมแต่ว่าในรูปอะที่แรกอะมันมีพื้นที่อยู่แค่ครึ่งเดียวนะข้างบนเราได้เป็นรูปตัว L 27ตารางเมตรนะครับนี่ก็เหมือนเลย นะครับ ค่าของค่าแรงอะไรเหมือนเดิมนะครับมีจำนวนอยู่เอาจำนวนไปหาได้เอาไปคูณกลับมาเป็นแบบสมัยนี้หรือว่าจะเป็นสมัยไหนก็แล้วแต่นะครับตอนก่อนที่จะไปทำเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาวิศวกรอีกครั้งนะว่ามันเหมาะกับบ้านเราไหมเหมาะกับ พื้นที่ใช้สอยของเราไหมเหมาะกับน้ำหนักบรรทุกที่เพื่อนๆอยากได้ไหมนะครับเอาไปให้วิศวกรดูอีกครั้งหนึ่งไปทำในการคำนวณไปขออนุญาตกันนะครับอันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะช่างโรจน์ก็ประมาณไว้ให้ดูนะครับเรื่องต่อไปคือเป็นเรื่องร้านกาแฟชั้นลอยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านพักโครงเหล็กที่มีดาดฟ้านั่งเล่นคล้ายๆกับเราไปเที่ยวเขาค้อที่ว่าเป็นห้องพักและข้างบนเป็นที่นั่งเล่นไปกินหมูกระทะอะไรข้างบนนะครับก็ทรงนี้เลยนะก็เลยเอามาแงะให้ดูกันข้างหลังเห็นไหมนี่เห็นไหมมันมีคล้ายๆกับเป็นอะไรล่ะระเบียงออกไปนะก็ทำมาให้ดูอย่างนี้เลยนะครับทำสีให้ดูด้วยนะขนาดมันจะประมาณ 3x3 4x4 อย่างนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็ <laughs> สามารถย้อนไปดูได้ในลิงก์ใต้คำอธิบายนะข้างในมันก็จะเป็นโครงเหล็กแหละแต่ว่าแนะนำอย่างนี้นะครับตอนที่จะไปทำเนี่ยให้ทำหลังคาซ้อนไว้ข้างในนะครับอย่าไปทำเป็นแบบเอาวีว่าบอร์ดเอายิปซัมบอร์ดเอาซีเมนต์บอร์ดหรืออะไรบอร์ดต่างๆเนี่ยไปปูโดยตรงแล้วก็ไปทากันซึมอะไรเงี้ยมันจะอยู่ได้สักปี2ปีหรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้นะมันทำได้ไหมมันทำได้หรือไม่ใช่ว่าไปปู2ชั้นหรือว่าไปอะไรไปลองหน่อยแล้วก็ปูทับอีกชั้นหนึ่งสุดท้ายก็ไปสกรูใส่มันก็ยังรั่วตรงตามรอยหัวตะปูตามหัวน็อตอยู่ดีนะครับงั้นให้หายเลยเนี่ยทำหลังคาไม่ได้ชีทซ่อนไว้ข้างล่างเทไปข้างหลังข้างบนเราก็ทำเป็นซีเมนต์บอร์ดซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับมันก็จะคงทนถาวรอยู่ได้นานหน่อยนะครับพอเกิดมันรั่วขึ้นมาเนี่ยข้างบนเราไปเดินใช่ไหมก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเดินไปเดินมาเด็กไปวิ่งหรือว่าลากโต๊ะไปลากโต๊ะมานะมันขยับรอยต่อมันจะแตกนะครับถึงเราจะไปซีลไว้อย่างดีหรือว่ายังไงเราคิดว่ามันดีแล้วสุดท้ายมันก็โดนแดดโดนฝนนะครับพวกนี้มันกรอบมันแตกมันเสียได้นะครับงั้นเราไปทำหลังคาซ่อนไว้ข้างล่างเทน้ำไปตรงข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยแถวแถวเนี้ยเปิดไว้หน่อยนะเนี่ยแถวเนี้ยเปิดไว้หน่อยนะครับแล้วก็เทลงมาตรงนี้เลยแล้วก็เทไหลมาตรงนี้นะครับมันก็จะคงทนถาวรนะครับไอ้หลังคาเนี่ยเราก็จะเนี่ยไหลไปตรงนี้เลยนะครับซ่อนเอาไว้นะมันไม่เยอะไม่กี่ตังค์หรอกนะครับอ้าวราคาเราก็เห็นอยู่ค่าของปริมาณก็เราก็มีอยู่นะครับแต่ว่าหลังคาเนี่ยตอนนั้นน่ะคิดว่าให้แค่เล็กๆข้างหน้านะครับไปปูข้างหลังอีกนิดนึงมันก็ไม่กี่ตังค์นะครับ